พลูปีกนก นะครับผมตัวด่างแล้วก็ตัวตัวธรรมดาเนาะ มีพี่ๆเพื่อนนะถามเข้ามา ว่า เจ้าปีกนกนะครับผม ใบทำไมถึงขดทำไมถึงงอนะครับผม มันมีอยู่สาเหตุ ที่ทำให้งอนะครับมีอยู่สาเหตุนะครับสาเหตุเดียวเท่านั้นก็คือ การที่เราตัดวางข้อนะครับตัดชำวางข้อเนี่ยนะครับ เรา ตัดชำมาแล้วนะครับผม พวกรากอากาศเนาะ รากอากาศพวกรากนะครับ ที่สามารถนะครับ ดูดใยอาหารนะครับสามารถ ได้รับสารอาหารน้อยนะครับผมซึ่งการส่งเลี้ยงถึงใบนะครับก็ ไม่ทั่วถึงนะครับผม ไม่ทั่วถึงเลยก็เลยทำให้ ใบของเขานะครับผมเนี่ยพันหงิกงอประมาณนี้ นะครับสาเหตุเนาะแล้วถามว่าเป็นไรไหมนะครับผม เจ้าพลูปีกนกนะ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย เป็นไม้ที่ขยายได้ง่ายนะครับ ซึ่งการขยายก็จะตัดตัดชำนะครับ ตัดวางข้อตัดวางข้อนะครับผมตัดข้อตัดข้อแล้วก็ ปักชำนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ตัดปักชำควบแน่นหรือว่าตัด เหมือนหนุ่มเกษตรเนาะ หรือว่าเราจะนำไปแช่น้ำก็ได้ นะครับผมเราก็สามารถตัดตัดวางข้อนะครับตัด ให้ได้ข้อให้ได้ตาเนาะ แล้วก็สามารถไปแช่น้ำนะครับแต่วิธีของหนุ่มเกษตรมีวิธีเดียวที่ สามารถที่จะได้ผลนะครับได้ผลไวแล้วก็ส่วนมากนะครับหนุ่มเกษตรก็จะทำประมาณนี้คือตัดแล้ว นะครับผมตัด ตัดเป็นทีข้อๆเนาะ นะครับหนุ่มเกษตรจะเน้นจำนวนอย่างเดียว นะครับผมถามว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มันได้มากมันได้ชัวร์ทุกต้นไหมมันก็ชัวร์ทุกต้นถ้าเราดูแลดีนะบางทีหนุ่มเกษตรก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับผม เพราะว่าเราไม่ได้ดูต้นไม้แค่ต้นต้นเดียวเนาะ เราดูแลนะครับ ทุกๆต้นทุกๆชนิดเนาะภายในสวนนะครับไม่รู้ไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พันชนิด นะครับผมแต่ละชนิดนั้นก็เอาใจยากนะครับเอาใจง่าย แตกต่างกันไป นะครับ มีพี่ๆเพื่อนถามเข้ามานะ ก็เลย ก็เลยมาพูดถึงเรื่องพลูปีกนกเนาะ อย่างเช่น พี่ๆเพื่อนเห็นใบประมาณนี้นะครับ หนุ่มเกษตรทำพลาดก็ไม่ใช่ว่าจะไม่พลาดนะพลาดเยอะเหมือนกันนะครับ แต่พลาดในลักษณะแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะพลาดแบบ สูญเสียเปล่าๆนะครับผมเนี่ย ใบอย่างเงี้ย เราถอนขึ้นมานะครับ เราไม่ต้องตกใจ นะครับเรา รักษาดินให้มีความ ชุ่มชื้นพอดีแล้วก็พี่ๆเพื่อนนำไปอบเลย นะครับ เนี่ยนำไปอบเลยเห็นไหมพี่ๆเพื่อนเห็นไหม เห็นหน่อเห็นตาไหมครับเออเห็นหน่อใหม่ขึ้นยัง เห็นไหมครับ นี่คือหน่อใหม่ขึ้น ไอใบที่มันเหี่ยวมันแห้งนะครับทิ้งเลยปล่อยเลยหรือว่าเอาคาไว้นี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ หนุ่มเกษตรไม่มีพื้นที่นะครับผมก็จะทำประมาณนี้เนาะปล่อยมันไว้เถอะ จะได้ก็ได้จะเสียก็ไม่เป็นไรนะของเรามันเยอะ เราก็จะวางประมาณนี้ แล้วก็รดน้ำรดน้ำแล้วเอาไปไว้ในตู้ เนี่ยในตู้อบเรา นะครับผมเพื่อจะเร่งเพื่อที่จะ ให้ให้เขาได้เร่งรากสร้างรากใหม่ นะครับอย่างพลูปีกนกเนี่ยเลี้ยงง่ายนะครับเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากเนี่ยหนุ่มเกษตรไม่ไม่ต้องอบนะครับขี้เกียจอบแล้วก็คือทิ้งไว้อย่างนี้เลย เนี่ยใบที่หงิกงอทั้งนั้นนะครับผมก็คือสาเหตุมาจากพวกระบบรากเขานะครับ รากเขาไม่มีนะครับหนึ่งละรากไม่มีเลย นะครับ สองละ เราเอาออก จากห้องอบไว้โดยที่ทีมงานเราบางทีนะ น้องน้องผู้หญิงอย่างเงี้ยหรือว่าเกาหลีเขาเพิ่งมาทำงานกับเราเงี้ยบางทีเขาไม่รู้เราก็ ลืมหรือว่าเราก็ไม่ได้มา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 ดูว่าจุดนี้เขาปลูกกันยังไงก็ไม่ได้บอกก็ไม่ได้เน้นนะครับเน้นว่าต้องให้มีรากเยอะๆนะต้องปลูกเงี้ยบางทีเราก็ไม่ได้ไป ไปใส่ใจขนาดนั้นเนาะเรายกมาให้จากห้องอบนะครับถาดที่เราชำไว้นะ ส่วนที่มีรากนะครับก็ดีไป ส่วนที่ไม่มีรากนะครับก็จะประมาณนี้ เนี่ยไอตัวนี้นะครับรากยังไม่มี เราดึง เนี่ยอันนี้จะเป็นรากเก่า รากเก่าซึ่งมัน ใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วนะครับเราต้องรอพวกรากใหม่มันจะเป็น รากสีขาวนะครับผม ถ้าถ้า ลักษณะแบบนี้นะพี่ๆเพื่อนไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายนะครับผม พี่เพื่อนนะครับใช้สเปกนมอสห่อห่อแล้วนำไปอบก่อน นะครับ โรยน้ำมอสก็คือให้ชุ่มๆนะครับให้ชุ่มๆชุ่มๆแล้วก็นำไปห่อ อบควบแน่นหรือใส่กระปุกใส่อะไรนะครับปิดฝาให้แน่น นะครับรอให้หน่อใหม่เขาขึ้นนะครับถึงรากยังไม่มาแต่หน่อแต่หน่อเขามาอยู่แล้วเนี่ยประมาณตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้หน่อใหม่ขึ้นแล้วแต่ถามว่ามีรากไหมบางทีไม่มีรากนะครับเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู มีรากหรือเปล่าตัวนี้ผมเกษตรว่าน่าจะไม่มี หรือมี อ๋อตัวนี้มีมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มีการวางข้อของพลูปีกนก ด่างหรือตัวธรรมดา หรือไม้ฟิโลเจเนียนต่างเนาะการวางข้อไม้นะครับผม นี่ นี่ก็คือ รากนะครับรากมาแล้วหน่อใหม่มาประมาณนี้นะครับผม แล้ว ไอ้พวกที่เสียไปก็ พวกใบใบไหนที่เสียไปก็ปล่อยเขาเสียไปเลยไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวหน่อใหม่ หลอดใหม่ก็ขึ้น นะครับ ก็ประมาณนี้ อัปเดตให้พี่เพื่อนนะครับได้ดูนะครับประมาณนี้ ปล่อยไปเลย นะครับปล่อย เพราะว่าเราเอาออกมาแล้วบางทีทีมงานเรานะครับนำมาปลูกก็ไม่ได้เช็คดูรากนะครับ ถอดออกมาแล้วก็ปลูกปลูกปลูกเลยน้องๆบางคนนะครับหรือว่าชาวเกาหลีบางคนเขาก็ไม่เป็นนะครับเขาก็ไม่เป็นเรามาช่วยกันปลูกอย่างเงี้ยเราต้องการปลูกแบบจำนวนมากๆเงี้ย นะครับหนุ่มเกษตรก็เอามาเอามาแล้วก็บางทีมันก็พลาดเนาะ นะครับเนี่ยประมาณนี้ทีมงานเรามันหลายคน เราจะพาไปดูอีกจุดหนึ่ง สวยมากเลย วันนี้ก็ทีมงานนะครับน้องแฟรงค์เรา แล้วก็หนุ่มเกษตร แล้วอีกอีกอีกฝั่งทางนึงก็อีกอีกโซนนึงนะครับผมลูกค้าเต็มร้านเลยนะครับผมวันนี้ ลูกค้าเยอะมาก รถเข็นนะครับรถเข็นที่ว่ารถเข็น ของเนาะอ่าคัด รถเข็นเล็กๆอย่างประมาณนี้รถเข็นที่ว่าเราซื้อของตามห้างตามอะไรนะครับ ทางร้านเราจะมีบริการเนาะนะครับสี่สิบห้าสิบคันก็หมดนะครับหมดเกลี้ยงเลยไม่มีรถเข็นเลย วันนี้ลูกค้าจะอยู่ฝั่ง สวนป่านะครับสวนไม้สะสมเรา สวนพวกประเภทไม้พันธุ์เนาะ แล้วก็อยู่ฝั่งทิลันเซียแล้วก็ไม้กระถางราคาถูกเนาะ นะครับส่วนมากจะไปฝั่งนู้นกันฝั่งนี้ก็คือฝั่งสวนหนุ่มเกษตรด้านหนุ่มเกษตรนะครับได้ดูดูดูแลหรือว่าไม้ปักชำเนาะ พื้นที่อาจจะมี ให้ชมน้อยเนาะคนก็เลยมาน้อยนะครับผมส่วนมากจะไปฝั่งนู้นฝั่งทิลันเซียนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นไม้สวยๆเยอะใช่ไหมน้องแฟรงค์ ฝั่งน้องแฟรงค์ดูแลนะครับผมวันนี้น้องแฟรงค์เขาเขาต่อ อ่าตัดนะครับตัดชำข้อตัดชำ นะครับเหมือนเดิมนะครับผมก็เราทีมงานเราก็จะทำประมาณนี้ เนี่ย เราจะพาไปดู พลูปีกนก เหมือนไอตัวนี้เหมือนกันเนี่ยหนุ่มเกษตรชำประมาณนี้นะครับ เนี่ยชำประมาณนี้แล้วต้นนี้ต้น นู้น ต้นอะไรก็ไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ มันหลายอย่างหลายชนิดนะครับหนุ่มเกษตรก็ไม่สามารถที่จะตอบได้หมดเนาะ เนี่ย อันนี้ก็จะชำด้วย ใส่เนื้อดินนะครับดินทราย แล้วก็มีขุยมะพร้าว เนี่ย ประมาณนี้ ตัดนะครับตัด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 ความยาวอยู่ที่ประมาณนักสิบเซนติเมตร มาชำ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 แล้วเข้าตู้อบเข้าตู้อบนะครับผมแป๊บเดียวมันก็ได้มาเนี่ยเราก็จะได้จำนวนเยอะๆแบบประมาณนี้นะครับผมทำขายนะครับ เราร้านเราทำขายเราก็ จะไม่ได้เน้นที่ว่า ตัดอย่างไม้ชนิดอื่นเนาะหรือว่าพี่เพื่อนที่อยู่ที่ไทยนะตัดตัดแบ่งปันขายให้เพื่อนอย่างเงี้ยนะครับต้องให้ได้สามสี่ใบ อันนั้นมันเป็นจำนวนน้อยนะครับแต่ว่าสวนเราสวนใหญ่ๆนะครับผมเขาจะ ถ้าของไม่พร้อมจริงๆนะครับเขาก็ไม่สามารถที่จะขายให้ลูกค้าได้นะครับเขาจะเขาจะเก็บไว้ให้มันเพียงพอนะครับให้มัน ให้เราได้เหลือนะครับให้เหลือ ตัวเลือกเยอะๆนะครับ ถึงจะแบ่งขายไอ้ตัวไหนแพงๆตัวไหนที่ นิยมนิยมกันนะครับถ้ามีน้อยเราก็ไม่ได้แบ่งนะครับทางเถ้าแก่ก็ไม่แบ่ง ก็เลยหนุ่มเกษตรก็เลยมา ให้ชมนะครับอัปเดตเพื่อเป็นแนวทาง อย่างนี้ลากมานะครับมาโอเค ก่อนที่จะปลูกแล้วก็ ถ้าอยากนำสเปกนมอสออกก็ไม่ต้องเอาออกมากนะเพราะว่ารากเขายังไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็เอาออกนิดนึง นะครับเอาออกนิดนึง เนี่ยแกะออกนิดนึงแล้วก็นำไปปลูกใส่เนื้อดินโปร่งๆนะครับผม ซึ่งทางสวนเราก็ดินโปร่งไม่มีแล้ว นะครับเราถึงเน้นพวกเพอร์ไลท์ แล้วก็ ทำให้โปร่งที่สุดนะครับผม เนี่ยประมาณนี้ อันนี้จะปลูกหมดปลูกแล้วก็หาพื้นที่ไว้พื้นที่แทบจะไม่มีนะครับ พื้นที่ไม่เพียงพอ แป๊บหนึ่ง นี่หนุ่มเกษตรก็หาพื้นที่ ก็จะประมาณนี้มันบรรดาแม่พันธุ์เรา บางทีแดดนะครับแดดไม่ค่อยมีอากาศ ช่วงนี้ยังหนาวเย็นเนาะนะครับบางทีดินก็ไม่มีโอกาสได้แห้งเลย บางทีไอ้จุดไหนที่มันโดนแดดนะครับโดนความร้อนมาก จากไอ้พัดลมอุ่นนะไปโดนตรง ที่ว่าพัดลมที่ว่าทำความอุ่นนะครับเครื่องทำความอุ่นดินก็แห้งกิ๊กเลย เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ไม่เกิดรากนะครับรากไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับหน่อเขาสามารถที่จะ ขึ้นมาใหม่ได้ นี่ในบรรดาแม่พันธุ์นะครับ อีกส่วนหนึ่ง เกษตรตัดหมดแล้วนะครับ ค่อยๆทยอยตัดไปนะครับ ทีละสิบยี่สิบยอด สามสิบยอดก็เนี่ยก็บรรดาแม่พันธุ์เรามันไม่ค่อยมีนะครับ มีน้อยมาก เราก็จะเก็บไว้ก่อน นี่ไอตัวที่สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับผมถ้าสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยดูใบลักษณะใบเขาจะเต่งตึง เนาะพลูปีกนกเนาะ เนี่ย ไอ้ที่ว่าไม่สมบูรณ์ก็ปล่อยเข้าไปนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวหน่อพวกหน่อใหม่นะครับเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมานะครับถึงจะสวยเอง โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะไม่มีอะไรมากนะครับมีพี่เพื่อนถามเข้ามาเนาะ นะครับกลัวใบเนี่ยหลอดพวกหลอดพวก พลูปีกนกด่างทำไมมันโทรมมันเหี่ยวมันแห้งอย่างเงี้ยจะตายไหมไม้ชนิดนี้ตายยากมากนะครับถ้าเราเข้าใจ นะครับถ้าเราทำความเข้าใจกับเขา ก็จะประมาณนี้ แล้วการตัดพวก พวกการตัดเนี่ยสำคัญเลยนะครับการตัดเราต้องตัดไล่ตาให้เป็น ตัดไล่ตาไม่เป็นก็ ไม่ได้ด่าง นะครับถ้าอยากได้ด่างก็พยายามตัดตัดให้ได้ข้อที่ตาไหนที่ข้อตาไหนที่ด่างนะครับเดี๋ยวเขาจะมาด่างของเขา โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ให้ชมนะครับพลูปีกนกเรา ก็มีเป็นประมาณนี้แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะอยู่อีกอีกโซนหนึ่งเนาะหนุ่มเกษตรยังไม่ได้เอามาพื้นที่ไม่มีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ